โอเควันนี้ในเรื่องของกางเกงป้ายที่เป็นหลักๆ วันนี้มันจะเป็นกางเกงจกกิ้นก็คือจกแบบโบราณแบบทอโบราณนะคะ แล้วก็ชอบมีคนสงสัยกันว่า แล้วทำไมจกทอโบราณมันถึงแพงกว่าจกธรรมดานะคะพี่วันนี้เราก็เลยจะมา เราก็เลยแบบเหมือนไม่ได้เน้นขายของนะวันนี้จะมาให้ความรู้พี่ๆละกันนะคะ เกี่ยวกับจกกิ้นกับจกยกเขานะคะ หรือว่าจกที่ทอธรรมดานั่นเองนะคะพี่แล้วพอดีว่ามันมีตัวอย่างที่มันเป็นผ้าผืนเหมือนกันเลยเนาะก็เลยวันนี้ก็เลยจะหยิบมาให้พี่ๆดูนิดนึงนะคะอ่ะอย่างผืนนี้นะคะ จริงๆเราจะขายกางเกงป้ายนะคะ แต่ว่าเราก็อยากให้พี่ๆรู้นะคะ ว่ากางเกงป้ายที่มันทอธรรมดากับกางเกงป้ายที่มันทอแบบโบราณอ่ะมันต่างกันยังไงนะคะพี่ๆอย่างผืนนี้อันนี้เป็นผ้าซิ่นนะคะ อันนี้ก็เป็นจกกิ้นลายขันดอกเรานี่เองนะคะ เป็นลายเดียวกับที่หนูใส่นี่แหละค่ะ แต่ว่าหนูออกแบบสีให้มันแบบมีหลากหลายนะคะพี่ๆเพราะว่าแต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกันเนาะแต่แรกๆเลยนะคะ ที่เราทำ จกลายนี้นะคะ เราทำเป็น สีนี้นะคะทำมานานมากแล้วนะคะ สีนี้เป็นสีตั้งต้นแรกเริ่มของเราเลยนะคะ ถ้าใครที่ได้ผืนนี้ไปก็หนูดีใจด้วยนะคะว่าหลังๆหนูไปสีอื่นไปไกลเยอะมากนะไปไกลเยอะมากแต่ว่าสีนี้ก็คือทอมาบ้างแต่ก็คือแบบไม่ได้ทอไว้เยอะเพราะว่าออกไปค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ แต่ว่าพี่ๆที่ยังมีความสนใจอยู่เราก็ยังมีเก็บผ้าไว้อยู่นะคะพี่ๆยังมีทอเก็บไว้อยู่นะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาให้ดูกันอ่ะอันนี้คือเป็นกางเกงป้ายนะคะ อันนี้เป็นกางเกงป้ายเนาะแต่ว่าเนื่องจากกางเกงป้ายอ่ะเราปูผ้ากาวใช่ไหมคะพี่ๆก็จะไม่เห็นรายละเอียดด้านในเนาะว่ามันเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าวันนี้ที่เราจะมายกให้พี่ๆดูก็คือเห็นไหมคะกางเกงป้ายเราจะปูผ้ากาวหมดเลยนะคะ เราจะมายกให้ดูในส่วนที่มันเป็นตัวผ้าซิ่นเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะอันนี้อย่างตัวนี้เนาะ นี่ลายเดียวกันเลยค่ะ นี่ลายเดียวกันเลยนะคะ เห็นไหม นี่อันนี้เป็นกางเกงป้ายค่ะ อันนี้เป็นผ้าซิ่นมีพี่หลายคนถามว่า มีกางเกงป้ายแล้วไม่มีผ้าซิ่นขายหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะผ้าซิ่นก็มีขายนะคะผ้าซิ่นก็มีขายแต่ว่าหลังๆ คือลูกค้าหนูส่วนใหญ่จะเป็นคนที่แบบชอบใส่อะไรง่ายๆสบายๆบางคนก็ไม่ถนัดนุ่งซิ่นอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ทำ option เพิ่มมาเป็นกางเกงนะคะ เพราะว่ามันขึ้นรถลงเรือมันสะดวกมากกว่าเนาะแต่ว่าผ้าซิ่นเราก็ยังขายอยู่นะคะพี่ๆโอเค เรามาพูดถึงเรื่องรายละเอียดของจกที่ทอโบราณกันนะคะ กับจกที่ทอแบบธรรมดาหรือว่าจกยกเขากันเนาะจกที่ทอโบราณเราก็จะเรียกว่าจกกิ้นเนาะพี่ๆค่ะ หนูไม่เคยพูดนานแล้วเนาะ <laughs> พูดเมื่อก่อนพูดบ่อยอยู่เพราะว่าขายผ้าซิ่นค่อนข้างเยอะแต่หลังๆขายแต่กางเกงนะคะ ก็เลยแบบเหมือนไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่นะคะ อันนี้เห็นไหมน้าอยู่ตรงไหน
เห็น กลางพอดี
<laughs> น้าอยู่ตรงไหนน้าอยู่ตรงกลางเหรอ
เขาจะมาอีกนิดก็ได้โอเค
โอเค อันนี้พี่ๆอันนี้เป็นจกกิ้นที่ทอโบราณนะคะ ไอ้ผืนทอโบราณเนี่ยมันจะทอประมาณ1 เดือนนะคะพี่ๆเพราะว่าอะไร ช่างที่ทอจกกิ้นได้นี่คือหายากมากกว่าช่างที่ทอธรรมดานะคะ เพราะว่ามันต้องมีการแยกสีนะคะ ต้องมีการแยกสีในการทอในแต่ละตัวนะคะ อย่างเนี้ยพี่ๆเห็นไหมคะ
ขยับเข้ามา <laughs> โอเค
ขยับมาอีก พี่ๆเห็นไหมคะเนี่ยสีชมพูกับสีเขียวนะคะที่อยู่ติดกันเนี่ยสังเกตว่าแบบมันใส่สีได้อิสระเลยนะคะอันนี้เหมือนกันอันนี้ก็สีขาวกับสีชมพูใช่ไหมคะให้ดูคร่าวๆก่อนเดี๋ยวหนูจะยกผืนที่มันเป็นทอยกเขาหรือว่าทอธรรมดาให้ดูนะคะมันจะไม่มีสีอะไรมาคั่นเลยนะคะพี่ๆหมายถึงว่า คือใส่อิสระได้เลยตรงนี้นึกอยากจะใส่สีฟ้าก็ได้สีขาวก็ได้หรือว่าสีส้มก็ได้นะคะหรือตรงนี้ก็เช่นกันนะคะแต่ละจุดคือแบบ คืออยากจะใส่สีอะไรก็ได้แล้วแต่คนทอเลยนะคะมันไม่มีแบบต้องมาแยกว่าแบบต้องเป็นแบบเหมือนสีนั้นต้อง fix สีนั้นกับสีนั้นอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะอันนี้คือแบบเหมือนอิสระไปเลยนะคะเป็นการทอที่ มีความอิสระในการใส่สีดังนั้นผืนที่มันเป็นจกกิ้นนะคะพี่ๆมันก็เลยจะสวยกว่าปกตินะคะเพราะว่ามันใส่สีได้ละเอียดมากกว่านะคะพี่ๆแล้วก็ทอยากกว่านะคะคนทอคือต้องรู้จักลายนะคะว่าแบบว่าอันเนี้ยลายอันนี้มันอยู่ตรงนี้ลายอันนี้มันอยู่ตรงนี้ลายอันนี้มันอยู่ตรงนี้อย่างอันเนี้ยค่ะพี่ๆน้อยๆเนี่ยค่ะพี่ๆเห็นไหมคะ อันนี้สีครีมๆใช่ไหมคะอันนี้สีเขียวอันนี้สีขาวอันนี้สีชมพูค่ะอันเนี้ยเขาต้องรู้นะคะเขาต้องรู้เลยว่าตรงเนี้ย ถ้ามันจะขยับตรงมาตรงนี้มันต้องเป็นสีขาวมันต้องเป็นลายสีขาวตรงนี้สีชมพูมันต้องเป็นสีชมพูตรงนี้สีเขียวต้องเป็นสีเขียวอะไรเงี้ยคือคนทอต้องรู้ต้องมีความชำนาญในระดับหนึ่งเลยนะคะถึงจะทอได้เนาะให้ดูด้านในนะคะพี่ๆให้ดูด้านในนะคะสังเกตว่า จกกิ้นนะคะด้านในมันจะแบบว่า ไม่มีความระโยงระยางนะคะพี่ๆเห็นไหมคะไม่มีความระโยงระยางเก็บงานละเอียดหมดจดนะคะเก็บงานละเอียดหมดจดหมดเลยนะคะไม่มีแบบได้แบบพาดกระโยงระยางเดี๋ยวหนูจะยกแบบธรรมดาให้ดูพี่ๆจะได้เห็นด้วยกันนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวขออนุญาตยกผืนที่เป็นผืนธรรมดาให้ดูลายเดียวกันเลยนะคะลายฝันดอกนะคะอันนี้คือทอธรรมดานะคะแต่ทอธรรมดาของภูรศาก็คือแบบว่าใส่สีละเอียดละออเหมือนกันนะคะพี่ๆที่สังเกตว่าแบบสีก็ยังเยอะอะไม่ได้น้อยนะคะพี่ๆแต่เดี๋ยวให้ดูด้านในนะให้ดูด้านในเดี๋ยวเท่าเทียบกันเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เอายังไง เอาจังได เดี๋ยวให้ดูด้านในนะคะ
ขยับมาฟังนี่นิดนึง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
<laughs> โอเค
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งหาจุดก่อน หาจุดก่อน
ไม่ช่วยถือนั่นกัน
เดี๋ยวนะโอเคได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ท่านเนาะ เผื่อมีใครถามอย่าง
โอเค
โอเคพี่ๆพอเห็นไหมคะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอหนูตั้งสติแป๊บนึงนะ อ๋อหนูไม่ได้ไลฟ์แบบตอนต้นเดือนจริงๆหนูจะไลฟ์ต้นเดือนหรือว่าสิ้นเดือนใช่ไหมคะเพราะว่าแอบป่วยนะคะอาจจะเป็นไข้หวัดใหญ่ด้วยซ้ำไปนะคะแบบเนี่ยเสียงยังแบบยังไม่ค่อยคืนมาเท่าไหร่นะคะพี่ๆเห็นหรือยัง
ขยับมา ขยับมา
เห็นไหมสองผืนควบกันเห็นก็
เห็นแต่ว่าขยับมา
เห็นแต่ขยับมา
<laughs>
เดี๋ยวนะคะ โอเค น่าจะเห็นแล้วเนาะ
เห็นแล้วขยับมาฟังนี้นิดนึง
โอเค ทางนี้นิดนึงเอา
โอเคเห็นละ แชร์แล้วค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
เอาขอบพระคุณค่ะนะคะพี่ๆเห็นไหมคะอันนี้เป็นงานทอธรรมดาอันนี้เป็นงานทอโบราณโหดูข้างในคือจบเลยเนาะรู้เลยเนาะว่าแบบว่า <laughs> อันไหนที่มันจะแพงกว่าเนาะพี่ๆเห็นไหมคะเนี่ยแล้วเขาก็เก็บงานแบบว่าไม่มีได้อะไรยื่นออกมาเลยนะคะพี่ๆถ้างานทอโบราณเห็นไหมคะแล้วก็เนี่ยอันนี้มันเป็นระยงระยางนะคะอันนี้คือทอธรรมดานะคะทอธรรมดาหรือว่าที่เราเรียกว่าจกยกเขานะคะทำไมเขาถึงเรียกอย่างนั้นเนาะเพราะว่ามันจะมีการยกเขาแล้วก็มีการพุ่งกระสวยนะคะสังเกตอันเนี้ยตรงผืนที่ทอธรรมดาใช่ไหมคะพี่ๆมันจะมีด้ายเหลืองๆเนี่ยค่ะเยอะมากนะคะเยอะมากเพราะว่าด้ายเหลืองๆเนี่ยมันจะอยู่ในเขาเรียกว่าไม้ง้างเนาะไม้ง้างก็เดี๋ยวเรา รอบนี้ไปแป๊บเดียวที่แพร่ไม่น่าจะทันรอบหน้าก่อนนะคะรอบหน้าจะไปตรงกี่ให้ดูเลยนะคะว่าทำกันยังไงเนาะไม้ที่เป็นสีเนี่ยค่ะสีเหลืองๆเนี่ยจะเป็นไม้ง้างนะคะเขาจะใช้การพุ่งกระสวยช่วยนะคะเขาจะใช้การพุ่งกระสวยช่วยก็คือกระสวยนั้นก็จะมีหลอดด้ายสีเหลืองเนี่ยค่ะอยู่นะคะพี่ๆแล้วก็พุ่งกระสวยไปเลยนะคะแต่เขาจะจกเฉพาะลายที่เป็นสีนี่นะคะสีอื่นนะคะสีอื่นที่เหลือทั้งหมดนะคะที่ไม่ใช่สีเหลืองนะคะจะเป็นการจกนะคะที่มีการจกเหมือนกับผืนนี้แต่ว่าผืนนี้ทั้งหมดนะคะมันจะไม่มีการพุ่งกระสวยเลยค่ะผืนนี้นะคะมันจะเป็นการจกทั้งหมดนะคะนั่นเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมผืนนี้มันแพงกว่าผืนนี้นะคะพี่ๆค่ะเพราะว่าอันเนี้ยมันยากแล้วมันก็ละเอียดกว่ามากแล้วที่สำคัญคือคนทอมันแบบ เริ่มน้อยลงมากมากแล้วนะคะมันแบบไม่ค่อยจะมีแล้วนะคะพี่ๆค่ะ โอเคแล้วก็ที่สำคัญนะคะ อันนอกฝากกันที่สำคัญนะคะพี่ๆถ้าเป็นผืนแบบโบราณเนาะ เราจะใส่หมายซิ่นไว้ให้ด้วยนะคะ จะมีหมายซิ่นให้ด้วยตรงนี้นะคะตรงรอยต่อนะคะอันนี้เหมือนแบบสัญลักษณ์ของคนทอนะคะว่าแบบว่าเขาจะใส่ลายอะไรนะคะพี่ๆแล้วก็เขาบอกว่าเอาไว้กันคุณใส่ได้นะคะกันคุณใส่ได้นะคะด้วยนะคะอ่ะสวยงามตรงนี้แต่ว่าถ้าเป็นผืนธรรมดานะคะ ของหนูนะคะหนูไม่ว่าของคนอื่นแล้วกันของหนูว่าหนูจะไม่ได้ใส่ หนูจะไม่ได้ใส่หมายซิ่นให้นะคะเมื่อกี้เรียกหมายซิ่นนะคะเมื่อกี้หนูพูดหรือยังไม่รู้นะคะแต่ว่าหลังๆก็เริ่มมีแบบบางร้านนะคะถ้าทอธรรมดาเขาก็ใส่หมายซิ่นไปด้วยก็มีนะคะ โอเคนะคะในเรื่องของรายละเอียดของจกยกเขานะคะหรือจกที่ทอธรรมดากับจกกิ้นนะคะก็จะประมาณนี้นะคะพี่ๆจะได้เข้าใจว่าทำไมผืนนี้ถึงแพงนะคะทำไมผืนนี้ราคากันเลยทำไมถึงถูกกว่านะคะอันนั้นเป็นเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลนะคะในการที่ราคาของผ้าแต่ละผืนไม่เท่ากันนะคะโอเค วันนี้ขออนุญาตลาพี่ๆไปแล้วนะคะแล้วก็เจอกันวันเสาร์นะคะขอบพระคุณมากนะคะดูย้อนหลังได้นะคะขอบพระคุณค่ะ